สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะก็มีลูกค้าเพิ่นบ่เข้าใจว่าไม้รองเขาคืออีหยังเพิ่นก็เลยบอกให้แม่บุญหลายฟืมทองนี่ อธิบายให้ฟังแหน่เพราะว่าเพิ่นสั่งฟืมลายขีด หาเขา ลายขีดหาเขา ด่างหนึ่งแล้วเพิ่นบอกว่า แม่บุญหลายบอกเพิ่นว่าใส่ไม้รองเขานำบ่ลูกค้าเพิ่นก็ เลยตอบมาว่าบ่เข้าใจไม้รองเขาเป็นแบบใดซอยอธิบายให้ฟังแหน่แม่บุญหลายนะเพิ่นว่า แม่บุญหลายก็เลยทำคลิปเพื่อจะอธิบายให้ลูกค้าท่านอื่นที่ยังบ่รู้บ่ทราบได้ฮู้ได้ทราบไปนำกันเด้อค่ะ ท่านใดที่ฮู้แล้วทราบแล้วที่รับชมแม่บุญหลายก็ขอขอบพระคุณค่ะ นี่คือไม้รองเขาค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ด่างนี่ก็ทั้งเบิด หาเขาก็จะมีอยู่ทั้งเบิดสิบไม้เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่บุญหลายจะให้ชมค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือไม้ที่หนึ่งเวลาเขาเก็บเก็บเก็บเขาแล้ว เก็บเก็บลายขีดแล้วแบบนี้เขาก็ต้องใส่ไม้รองเขาแบบนี้พร้อมค่ะ นี่คือไม้รองเขาค่ะ นี่จะจะเป็นลักษณะจังสี่เด้อค่ะ นี่นี่คือไม้รองเขา เขาที่หนึ่ง นี่ก็เขาที่สอง นี่ก็เขาที่สาม นี่ก็เขาที่สี่ นี่ก็คือเขาหนาค่ะ นี่คือเขาหนาจ้ะ เขาหนานี่จะเป็นไม้ที่หนึ่งเด้อค่ะถ้าย้ำเวลาแม่บุญหลาย บอกเออแม่บุญหลาย เว้าเรื่องวิธีการทอค่ะ ไม้ที่หนึ่งก็คือเขาหนาก็คือเขานี่จะให้เป็นไม้ที่หนึ่งเด้อค่ะ นี่จะแบบนี้จะก็จะมีทั้งเบิดสิบไม้ก็มีด้านบน แล้วก็ด้านล่างเขาก็ต้องใส่คือกันจ้ะนี่แบบนี้ค่ะ ต้องใส่ทุกไม้ค่ะทั้งเบิดก็จะเป็นสิบไม้เด้อค่ะ นี่ค่ะแบบนี้ค่ะ จังซี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ อันนี้เขาก็จะเป็นลายขีดลายพริกไทยค่ะ นี่คือลายพริกไทยค่ะ นี่ค่ะลายพริกไทยครบสูตรพร้อมใส่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เด้อค่ะ นี่คือลายพริกไทยครบสูตรพร้อมใส่ค่ะ แบบนี้ค่ะงามๆค่ะก็ตามนี้เด้อค่ะ นี่คือใส่ไม้ร้องเขาครบสุดพร้อมใส่ของทางร้านแม่บุญหลายฟืมทองค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า